ทุกคนรู้ไหมครับ อี พี episode ที่ห้าสิบมาแล้ว ใน Skibidi Bomb Bomb Skibidi Toilet Skibidi ห้าสิบเอ็ดนั้น พา Titan Cameraman ร่างอัปเกรดมาด้วย Cameraman อัปเกรดนี้ เดี๋ยวไปดู นี่มาแล้ว เหมือนจะมีปืนอยู่หลังแล้วก็มีปืนอยู่ตรงมือ แล้วก็มีค้อนด้วย แล้วที่เปลี่ยนไปมากเลยก็คือกล้อง กล้องเปลี่ยนไปเยอะมาก แล้วตรงเนี้ยที่เขายิงอยู่ ที่จริงมันไม่ใช่เป็นอย่างนี้ มันคือเลเซอร์ แต่มันกลายเป็นไฟ โคตรถึก ข้างหลังน่าจะเป็นแบบไอพ่นนะ หรือปีก episode ที่มันผ่านผ่านมาเนี่ย คือมันผ่านมาแบบยากมาก นี่แล้วแถมไอตัวนี้ก็ยังมาอีกแล้ว อืม มีการที่สามารถเปิดแสงไฟ บอกไว้เลยมันเป็นเพศหญิง มันไม่ใช่เพศชาย คนที่เห็นเป็นเพศชายกูก็จะฆ่ามัน คือเพศหญิง โอเค แล้วมันสามารถไปควบคุม Skibidi ได้ด้วย ใครมาเป็นเพศชายมึงตาย โอเค หน้านี้สามารถพิมพ์ได้ เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า แล้วก็ ดับเบิลยู แค่นี้ นี่ไง ที่เนี่ย ที่มันมี Titan Camera ต่อจากคราวที่แล้วที่มันแบบ มาขนาดนี้แล้ว แล้วมันก็ต้องไปไกลอยู่พอสมควรขนาดที่แบบ เนี่ย ดูดิ Skibidi Toilet ก็คือ God G-Man อ่ะ มันยังถึกอ่ะ อัปเกรด God G-Man มันจะถึกขนาดไหนอ่ะ เอาดิ โอ้โหส่วนอันนี้มันเป็นที่เปิดตัวของ Titan Camera Titan Camera ตอนที่ยังไม่อัปเกรด มันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค ยังไม่อัปเกรดก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ แต่ตอนนั้นมันเกรดแล้ว แล้วกล้องมันก็เปลี่ยนด้วย กล้องมันเปลี่ยน แล้วมันน่าจะไปอัปเกรดมือมาใหม่ เพราะว่ามือข้างตอนที่ นั้นมันขาด แล้วมันก็อัปเกรดนิ้วมา นิ้วยิงได้ด้วย แล้วมันก็มีค้อนแล้วก็ปืนมาเพิ่ม มันก็สามารถปล่อยไฟได้ นี่ เดี๋ยว นี่แขนมันขาด แขนมันขาด ก็เลยต้องกลับไปก่อน พวกสกิบิดี้มันเริ่ม ปล่อยทับเยอะแล้ว ขนาดนี้ พอ ก็จีแมนร่างอัปเกรด มันจะขนาดไหน ก็ตามที่ภาพนี้เลยจ้ะ ยิง นี่ร่างอัปเกรดของก็จีแมน โอ้โห ตอนนี้ก็อ๋อมีปืนแล้ว นี่ ฉากเปิดตัวของ ทีวีแมนก็คือ อี พี ที่สามเก้า อี พี นี้ก็คือเปิดเพลงมาด้วยเพลงอันนั้น เดี๋ยวเปิดให้ตอนท้ายคลิป อือฮึ นี่ ความสามารถของทีวีแมนนั้นก็เห็นเลย มันสามารถ ทีวีแมนธรรมดาสามารถทำให้ Skibidi Toilet ยืนแบบเอออะ แล้วร่างตัวผู้หญิงสามารถทำให้มันไฟไหม้ แล้วก็ไททันคำไททัน โอ้ไม่ใช่ บิ๊ก บิ๊ก บิ๊กทีวีแมนนั้นสามารถปล่อยแสงสีขาว ทำให้ ไอ้พวก Skibidi Toilet นั้น มันระเบิด อ่าฮะ เข้าใจกันนะ มันระเบิด ทำให้ตัวมันระเบิด เนี่ย หรือว่าทำให้มันแบบ บ้าคลั่ง แล้วก็ปล่อยหน้าไอ้นี่มา ฮะ ส่วนอันนี้ก็คือ เอาบอกให้ใส่ เลนส์ป้องกันแสงสีแดง อับตัด เอ้ย พูด <laughs> ไม่ใช่สปอนเซอร์ นี่คือฉากเปิดตัวของ ไททันคาเมล่า ท่านคาเมล่า เอ้ย ไททัน ไททันทีวีแมน นี่ เราจะเป็นลำแสงที่สามารถทำให้ ไอ้ Skibidi Toilet นั้นกดส้วมตัวเอง แล้วมันโหดมาก แล้วความสามารถอันนึงของ ความสามารถอันนึงของ ที วี Man นั้นสามารถเอาปรสิตออกได้ ปรสิต Skibidi Toilet ที่มันควบคุมอยู่ ก็สามารถเอาออกได้ มันสามารถทำให้ Skibidi Toilet สามารถตีกันได้ โอ้ แล้วฉากนี้จะเป็นตัวใหม่ที่เป็น Skibidi Toilet ที่มันไม่มีปากแล้วมันมีล้อ พอแบบ Titan ที วี Man มันฉายแสง มันก็จะได้ดึงส้วมไม่ได้ มันต้องจัดการโดยเหยียบหรือทุบ เท่านั้น ส่วนไอ้ตอนนี้มันจะปรากฏ ว่า ไอ้พวก Skibidi Toilet นั้น มีความรู้โคตรๆแล้วมันก็ แล้วมันก็ไปซื้อ มันก็ไปทำแว่นออปตัสกันแสงมา ส่วนในตอนนี้มันจะเป็นฉากเปิดตัวการรวมร่างของสปิก เฮลิคอปเตอร์ Speakerman ทั้งสามตัว แล้วก็เปิดตัวของ Skibidi Toilet ที่มันมีแขนกล อย่างนี้ ส่วน ที วี Man นั้นอาวุธหลังมันก็คือ เป็นเล็บ อันนี้เป็น Skibidi Toilet ที่มันสามารถยิง อาร์ พี จี ได้ นี่ไงฉากประกอบตัว สามารถทำลายแว่นได้ด้วย ขนาดแว่นออปตัสก็ยังเอาไม่อยู่ ไม่ มิอาจนะ เจ้านะฆ่าพวกฉันได้ไง แล้วฉากนี้ก็คือฉากต่อสู้กันกับ ไททัน ไททันทีวีแมนกับ ไททันสปีกเกอร์แมน ฉากนี้จะรู้ว่าเลยกรงเล็บที่อยู่หลังเขา คือสามารถทำอะไรได้ แล้วเขาก็ยังมีไอพ่นอีก กรงเล็บที่หลังเขาก็คือ นี่ไง แล้วตอนนั้นเกือบ เอา Skibidi Toilet ออกได้แล้ว เหมือนเขาจะไม่ห่วงเพื่อนเลย ส่วนในตอนนี้ก็คือตอนที่ ซิเอ้ย ไททันทีวีแมนตามล่ากับไททันสปีกเกอร์แมนแล้วมันก็จะมีฉากเปิดตัวของ Skibidi Toilet ที่มันอุดหูอุดตา อ๋อแล้วมันสามารถดูได้ด้วย แต่ตามันบอดมันไม่เห็นไม่ได้ มันก็มีอาวุธแล้วแต่ว่าก็โดนลำโพงไปก่อนแล้วมันก็ตายเลย มันโดนลำโพงผลักไป แล้วมันก็โดนเสียบหัวตายแล้วมันก็พูดว่าอิววิว ส่วนไอ้ Cameraman รอดเพราะว่ามันดูดมันไม่ได้กิน ไอ้ฉากนี้ก็คือแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเองว่ามันพูดอะไร ฉันติด มันบอกว่าเหมือนแบบจะติด ติดกับดักเหรอแล้วก็จีแมนร่างอัปเกรดก็มายิงใส่แต่ว่าก็ไม่มีเป็นอะไร ตอนนี้เกือบจะทำก็จีแมนได้แล้ว แต่มันก็โดนขัดโดยใบเลื่อย Skibidi ตุยตุยเล็ด อืม มันบอกว่า you dead นี่แล้วมันก็ใช้นี่แล้วก็เดีย แล้ว ฝั่งของสปีกเกอร์แมนก็เอามีดที่ไหนมีดที่ไหนไม่รู้มาเสียบ แล้วเกือบโดนปรสิตควบคุมแล้วแต่ดีนะที่ขามุ้ยหายไปก่อน ที่ขามุ้ยอ่ะ แล้วตอนจบตอนนี้ ตอนจบอีกตอนเนี้ยมันคือจะเห็น คนสร้างช่องก็คือพี่ดาฟักบูม ฉากนี้จะเป็นฉากเปิดตัวของ Skibidi Toilet ที่มันมี เอิ่มเลื่อยอยู่ตรงรอบตัวมัน อือฮึ แล้วตัวกล้องที่ คนดูอ่ะ มันใช้ปืนด้วย นี่มาแล้ว ตัวนี้ มันเหมือนแบบใส่แว่นนะแต่ว่าแว่นเทียม ไม่ตาเทียมหรือเปล่า ส่วนนี้เป็น ฉากเปิดตัวของ ทีวีแมนร่างผู้หญิงนะ แล้วมันสามารถไปยึดร่างได้ด้วย แต่ว่ามันต้องถอนหัวก่อน และตรงหัวมันนั่นมีไอพ่นเอาไว้บินไปยึดด้วย อืม เหมือนมันมีขาสี่ขาอยู่ใต้คอมันนะ แต่ที่จริงมันคือที่ยึดร่างนั่งหาก ใน อี พี ที่นี้ มันนั้น โหดมาก อี พี ที่ห้าสิบนั้นก็คือ Titan Camera รอติดตามตอนต่อไป Titan Camera โอเค